ณ บ้านแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร วัดโสมนัสสถาน ศูนย์กลางแห่งศรัทธาและจิตใจของชาวบ้านแวงภายใต้แนวคิด วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน
สำหรับสำหรับในวัดนี้เนาะถือถือว่าทุกวันศีลนะครับก็มีการ อบรมก่อนญาติโยมจะลงมาทุกวันศีลเขาก็ลงมาใส่ใส่บาตรอยู่ในวัด กิจกรรมกับบุญประจำปีทุกๆปี ยกตัวอย่างก็คือ เดือนมกราก็เขาจะเอาบุญกุ้มเข่า อย่างนี้นะ ต่อมากับบุญประจำปี ต่อมากับแห่หลวงพ่อพระพุทธศิลาลักษณ์ พระคู่บ้านคู่เมืองของเฮา
วัดแห่งนี้ได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อพัฒนาให้วัดเป็นพื้นที่แห่งความสุข ความสะอาดและสัปปายะ ตามแนวทางห้าสอ สสาง สะอาด สะดวก สร้างมาตรฐานและสร้างวินัย ด้วยพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน วัดโสมนัสสถาน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการห้าสอ จัดประชุม วางแผน และประกาศนโยบาย โดยมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู
อันดับแรกนะครับเนาะทางผมนี่ก็จะประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อจะให้ลูกหลานมาฟังธรรม ของหมู่บ้านก่อน โรงเรียนคือโรงเรียนในบ้านเพื่อพ่อแม่สอนสั่งสอน เพื่อเพื่อลูกหลานนี่เพื่อรู้จักเข้าวัดนะครับ ทางผมกับประชาสัมพันธ์ตลอด เกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อจะเพื่อห่างไกลยาเสพติด ประเพณีนี่ก็ลูกหลานเพื่อก็สอยนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม
การพัฒนาวัดโสมนัสสถานไม่ได้เกิดจากวัดเพียงลำพัง แต่เกิดจากพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชนบ้านแวง พลังเล็กๆจากแต่ละคนรวมกันกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ ที่ผลักดันให้วัดประชารัฐสร้างสุขก้าวเดินอย่างมั่นคงในชุมชนบ้านแวง วัดโสมนัสสถานบ้านแวง ตำบลหนองสูงใต้ได้นำหลักห้าสอเข้ามาปรับใช้ในการพัฒนาวัดอย่างเป็นรูปธรรมห้าสอคือแนวทางในการพัฒนาวัดให้สะอาด
หลัก
เป็นระเบียบ และน่าอยู่ ประกอบด้วย สะสางสิ่งไม่จำเป็นออกไป สะดวก จัดของให้เป็นที่ สะอาด สร้างมาตรฐาน ให้ทุกอย่างคงอยู่ และสร้างวินัย เพื่อให้ความดีงามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสำรวจพื้นที่จัดทำแผนผัง วัดชุมชนและวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา วัดโสมนัสสถานบ้านแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับคณะกรรมการบริหารโครงการ ได้ลงสำรวจพื้นที่ของวัดโสมนัสสถานในจุดต่างๆ สำรวจการจัดการจราจร ป้ายจราจรและที่จอดรถ สำรวจการจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์ การควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ สำรวจห้องน้ำ
สำรวจการจัดการขยะ
สำรวจสภาพแวดล้อมทั่วไป สำรวจระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย สำรวจโรงครัว สำรวจสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด หลังจากการลงสำรวจพื้นที่ของวัดโสมนัสสถานในจุดต่างๆ ทุกภาคส่วนร่วมกันจัดทำแผนผังวัด ชุมชนวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนาและเป็นการพัฒนาพื้นที่เก้าแห่งภายในวัด การพัฒนาพื้นที่เก้าแห่งภายในวัด กิจกรรม Big Cleaning Day ป้ายชื่อวัดบริเวณหน้าวัดและแผนผังวัด การจัดการจราจรป้ายจราจรและที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ ห้องน้ำ สะอาดสะดวกปลอดภัย การจัดการขยะ คัดแยกขยะการใช้หลัก สาม อาร์ สภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่งภายในวัดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความปลอดภัย ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย แสงสว่างและระบบป้องกัน โรงครัว การจัดวางเป็นระเบียบ สะอาดปลอดภัย การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด การตรวจสุขภาพประจำปีของพระสงฆ์ วัดโสมนัสสถานบ้านแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองสูงใต้ การส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ โดยจัดทำป้ายรณรงค์ให้วัด เป็นเขตปลอดอบายมุขสุราบุหรี่ตามจุดต่างๆของวัด การพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชนให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ โดยร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองสูงใต้ ให้บริการความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชนในชุมชน การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด การพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรม โดยจัดทำฐานข้อมูลทะเบียนพุทธศิลปกรรมและมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญของวัด การพัฒนาวัดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพุทธศิลปกรรม ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โดยการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัดที่เหมาะสม การส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และพุทธศิลปกรรมภายในวัด การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา วัดโสมนัสสถานได้การจัดให้พื้นที่ของวัดเช่น อุโบสถวิหารเป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ จัดกิจกรรมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ เพื่อช่วยให้เยาวชนสามารถพัฒนาตามศักยภาพ เป็นคนดีคนเก่งของสังคมและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นการไหว้พระสวดมนต์แสดงธรรมและปาฐกถาธรรมประจำวันพระอย่างต่อเนื่อง จากความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนวันนี้ วัดโสมนัสสถานบ้านแวงได้กลายเป็นศูนย์กลางของศรัทธา ความสุขและการเรียนรู้พระมีสุขภาพแข็งแรง วัดมั่นคงและชุมชนเข้มแข็ง วัดประชารัฐสร้างสุขวัดที่งดงามทั้งกาย ใจและปัญญาเพื่อความสุขอันยั่งยืนของชุมชนบ้านแวง